ผลกระทบโรคอ้วนต่อสุขภาพ โรคอ้วน หมายถึง ภาวะร่างกายที่มีสัดส่วนปริมาณไขมันมากเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับมวลรวมของร่างกาย ปัจจัยสำคัญในปัจจุบันที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน คือ การรับประทานอาหารที่มีไขมันในปริมาณมาก อาทิเช่น อาหารฟาสต์ฟู้ด ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม และการขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยวิธีที่ถูกต้อง รวมทั้งปัญหาทางด้านกรรมพันธุ์ที่สืบทอดจากพ่อแม่สู่ลูก การชั่งน้ำหนักตัว ควรชั่งน้ำหนักตัวในตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือในเวลาปกติ และนำมาลบด้วย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม การประเมินความอ้วนแบบง่าย สามารถทำได้โดยคร่าวๆ โดยหยิบหนังท้องถ้าหนาเกิน สอง เซนติเมตร หรือสังเกตจากกางเกงที่ใส่ว่าคับขึ้นหรือไม่ การวัดดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ สามารถวัดได้จาก นำน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร จะได้ผลออกมาถ้าเกิดค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผอม ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า อยู่ในเกณฑ์ปกติ พี เอ็ม ไอ อยู่ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกิน เมื่อใดที่ค่า พี เอ็ม ไอ ที่คิดออกมามากกว่า ยี่สิบห้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วน อ้วนแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ อ้วนลงพุง อ้วนลงพุง คือผู้ป่วยที่มีไขมันสะสมอยู่ภายในอวัยวะในช่องท้องมากกว่าปกติ และอาจมีไขมันใต้ผิวหนังหน้าท้องเพิ่มขึ้น โรคอ้วนทั้งตัว ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีไขมันทั้งร่างกายมากกว่าปกติ โดยไขมันที่เพิ่มจะมิได้จำกัดอยู่ภายในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของร่างกาย โรคอ้วนกับความเสี่ยงต่อชีวิต การศึกษาต่างๆ พบว่าโรคอ้วนมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงต่อชีวิตทั้งในเพศชายและเพศหญิง จากกลุ่มคนอายุ สี่สิบถึงแปดสิบสี่ ปี พบว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มี บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ จะมีความเสี่ยงต่อชีวิตเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุที่มี บี เอ็ม ไอ ยี่สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า เพราะโรคอ้วนมักทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ความดัน ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดในสมองแตก ไขมันในเลือดสูง โรคไขข้อกระดูกพรุน โรคหยุดหายใจเวลาหลับหรือ สลีปแอปเนีย นอกจากนี้ยังพบว่าโรคอ้วนพบใน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในเพศชาย และใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในเพศหญิง จากการศึกษาพบว่าโรคอ้วนเพิ่มจากความเสี่ยงในโรคมะเร็งต่างๆ ได้แก่ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งทวารหนัก มะเร็งถุงน้ำดี มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งไต มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเต้านม และมะเร็งชนิดอื่นๆ ผลต่อบุคลิกภาพและจิตใจ ความผิดปกติทางจิตใจ เนื่องจากคนอ้วนมักจะได้รับการละเลย ถูกมองข้าม และได้รับการตำหนิติเตียนในเรื่องกินที่ไม่รู้จักพอ จึงทำให้คนอ้วนรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยในสังคม ต่างจากคนที่รูปร่างดี สมส่วน และสวยงาม น่ามอง ทำให้เป็นที่ยอมรับของสัง ผลกระทบต่อหัวใจ ผลกระทบโรคอ้วนต่อหัวใจเกิดขึ้นจากที่หลอดเลือดแดงที่เนื้อเยื่อของหัวใจแข็งตัว และมีไขมันไปเกาะผนังของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแดงตีบแคบลง ปริมาณเลือดแดงผ่านไปได้น้อย เป็นผลทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และอาจทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงอิสระที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด และยังเป็นสาเหตุของปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังพบอัตราการตายจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้นในกลุ่มคนโรคอ้วน ผลกระทบต่อทางเดินโลหิต จะเกิดขึ้นเมื่อมีการสะสมของไขมันหรือเส้นใยสะสม และก่อตัวเป็นแผ่นไขมันที่ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ แผ่นไขมันที่ก่อตัวขึ้นนั้นทำให้หลอดเลือดแดงแคบลงและอาจ ลดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญ ส่งผลให้เกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆที่สำคัญ เช่น หัวใจ สมอง ทำให้มีอาการเช่น คออักเสบ หรือภาวะขาดโลหิต เนื่องจากการอุดตันของเส้นเลือดฉับพลัน นอกจากนี้แผ่นไขมันยังสามารถแตกออกได้ ทำให้ปิดกั้นกระแสโลหิตทั้งหมดแบบฉับพลัน อาจทำให้เกิดอาการหัวใจวายฉับพลันได้ ผลกระทบต่อข้อต่อ โรคอ้วนส่งผลทำให้กระดูกอ่อนของข้อมีการเสื่อมสภาพ โดยส่งผลเสียให้กระดูกอ่อนไม่สามารถเป็นเบาะรองรับน้ำหนักของเข่าได้ ทำให้มีการเสียดสีกันของกระดูก และทำให้บางลงในที่สุด โรคอ้วนที่มีผลกระทบต่อข้อต่อ ทำให้เกิดโรคข้ออักเสบ เหตุของกระดูกเสื่อมสภาพ โรคอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคเข่าเสื่อม เมื่อแบ่งการกระจายตัวของน้ำหนักเป็นร้อยละ พบว่าผู้ที่มีน้ำหนักตัวอยู่ในช่วงมากกว่าร้อยละยี่สิบ มีอัตราการเสี่ยงในการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อม เจ็ดถึงสิบ เท่า ผลกระทบโรคอ้วนต่อผิวหนัง เนื่องจากการมีอินซูลินในกระแสเลือดสูง กระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังหนาตัวขึ้น จึงทำให้เป็นปื้นดำหนาที่ต้นคอ รักแร้ ใต้ราวนม พบว่าภาวะนี้เกิดขึ้นในผู้ป่วยโรคอ้วนสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในบางภาวะนี้อาจแสดงอย่างใดอย่างหนึ่งของการเป็นมะเร็งอวัยวะภายใน มีติ่งเนื้อที่พบบ่อยที่คอ รักแร้ อ้วนยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคผิวหนัง ซึ่งคนอ้วนอาจเป็นโรคสะเก็ดเงิน ซึ่งเห็นเป็นผื่นแดงนูน มีสะเก็ดสีเงิน มักเป็นตามข้อศอก หัวเข่า แนวไรผม ผลกระทบต่อความงาม ความอ้วนยังจัดเป็นปัญหาความงามที่สำคัญ ทำให้ไม่ได้สัดส่วน ใส่เสื้อผ้าและแต่งหน้าดูไม่สวยงาม ผลกระทบต่อทางเดินหายใจ ผลกระทบโรคอ้วนต่อระบบทางเดินหายใจคือ ร่างกายจะมีก๊าซออกซิเจนในเลือดต่ำ รวมทั้งมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูง และง่วงนอนเกือบตลอดเวลา โรคระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วน มีโอกาสที่จะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ อาทิเช่น โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง มีอาการรุนแรงขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่น้ำหนักปกติ ภาวะการหายใจลดลงในคนอ้วน และ สลีปแอปเนีย มีลักษณะคล้ายกันคือมีอาการง่วงนอนมากกว่าปกติในเวลากลางวัน แต่ภาวะหายใจจะลดลงในคนอ้วน